ดอกปาล์ม12ปันนา เป็นต้นไม้ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกนานมากค่ะ จึงจะมีดอกออกมาให้เราได้ชม วันนี้โชคดีค่ะ เห็นต้นปาล์ม12ปันนาออกดอกนะคะ จึงพามาให้ชมกันค่ะ ปาล์ม12ปันนานะคะ จะออกดอกเป็นช่อค่ะ ออกระหว่างกาบใบ ดอกจะมีคล้ายๆนะคะ ไม้กวาด ดอกเล็กๆเป็นสีครีมนะคะ เมื่อบานเต็มที่ก็จะร่วงโรยหมดนะคะ เมื่อบานนะคะก็จะมีตัวชันโรงนะคะ มาดอมดมตอมเพื่อดูดน้ำหวานนะคะ ดอกเล็กๆน่ารักค่ะ ส่วนต้นของปาล์ม12ปันนานะคะ จะนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับและเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ เพราะเขาจะมีใบที่สวยนะคะ ใบจะคล้ายกับใบมะพร้าวค่ะ สามารถปลูกลงบนกระถาง หรือปลูกลงดินได้นะคะ อยู่รวมตัวกันหลายๆต้นก็จะสวยค่ะเมื่อบานเต็มที่นะคะ ก็จะร่วงหมดเลยนะคะ นี่คือต้นของเขานะคะ